ในการนี้ จึงจะเดินทางไปที่ทำการของพรรคภูมิใจไทยตามคำเชิญ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เพื่อหารือกับนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ส่วนจะมีข้อสรุปหรือรายละเอียดอย่างไรนั้น จะแถลงให้ทราบต่อไป
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
การ สืบสานเจตนารมณ์ในการทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไป ส่วนผลการเลือกตั้งที่มีข้อกังวลในหมู่พี่น้องประชาชนในวงกว้าง ทั้งเรื่องจำนวนบัตรเลือกตั้ง ที่มีจำนวนที่แตกต่างกัน ทั่วประเทศ และประเด็น คิว อาร์ Code Barcode ซึ่งอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้น พรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้กกต.เร่งรัดการทำงานและชี้แจงทุกประเด็นที่มีข้อสงสัยต่อพี่น้อง ประชาชนโดยเร็ว เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ในการนับคะแนน ลดเงื่อนไขในความขัดแย้งและรักษาความชอบธรรมของการเลือกตั้ง ให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยต่อไป ก็เป็นการ ประชุมเมื่อเช้าในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่ง ท่านหัวหน้าพรรค วันนี้ท่าน ไม่สบายนะครับ ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ครับ ขออนุญาตแจ้งต่อนะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทย ได้รับการติดต่อจากแกนนำพรรคภูมิใจไทย อย่างเป็นทางการเพื่อเชิญเข้าร่วมพูดคุยกันในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งจุดยืนของพรรคเพื่อไทย ตลอดช่วงเวลาการหาเสียง เลือกตั้งที่ผ่านมานั้น รับฟังการ ตัดสินของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งไม่ได้มีข้อจำกัด หรือเงื่อนไขในการทำงานร่วมกับพรรคการเมืองใดๆทั้งนี้เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อพี่น้องประชาชน ในการนี้ จึงจะเดินทางไปที่ทำการของพรรคภูมิใจไทยตามคำเชิญ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เพื่อหารือกับนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ส่วนจะมีข้อสรุปหรือรายละเอียดอย่างไรนั้น จะแถลงให้ทราบต่อไป ครับก็เป็นการแถลงของพรรคเพื่อไทยนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีข้อซักถามไหมครับ
ไปต่อนนี้ไปเราจะมีเงื่อนไขอะไรที่ไปด้วยบ้างไหมครับ
ไปตามคำเชิญนะครับยังไม่มีเงื่อนไขอะไร ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเพียงแต่เป็นตามคำเชิญของพรรคภูมิใจไทย
เราเตรียมการอะไรแบบอนาคตน่าจะร่วมกันได้ดีไหมฮะยังไงครับ
ก็ขอไปรับฟังก่อน นะครับขอไปรับฟังก่อนว่าเมื่อเมื่อ พรรคภูมิใจไทย เชิญมาเนี่ยก็ เราก็ให้เกียรตินะครับ ครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ